สบายดี และสวัสดีผู้ติดตามนะครับชอบสบายดียามเช้าๆทุกคน วันนี้กำลังสีเยอะออกไป หายคือเก้าทุกคนเลยนี่ โอ้มาไทยน้อยไปคือเบิกโทรศัพท์สบายดีไหม
บายดีไม่ฮักไปให้
โอ้ นี่นี่ เราสิ ขี่รถไปน้ำทุกคนเลย เอาไปหาไปหน้า เดี๋ยวนี้ก็สายละ สิบโมงละยังได้ออกตะบ้าน มาหาอัดน้ำไม้น้ำหน้าทุกคนเลย แล้วมันนี่หนาโพนะ เออตัว อ่าว่าภาษาวนะภาษาวขี่รถไปน้ำนะฮะ โอ้หนาเออตัวมักบ่บ่มันบ่พูดมันมักบ่
ยัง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 นะ
ฮะ ย่ามักล่ะ โอ
สาว้กันมากผู้บ่าวกันมาก
อืม
มีได้เดียวแล้วบัด
ไปวันนี้ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งทางน้ำกันว่ามันสิยากมันสิง่าย โอ้ตามหมู่บ้านทุกคน คนก็มืดจริงๆไม่เลย สีห้อนหาย สีตกก้อนแล้วมันนี่โอ้ อันนี้เป็นบ้าน เขาตั้งไม้กำลังสิอ้อตามมัน เส้นทางไปบ้านใต้เพชรจิม รถเป่าด้วยเป่าเพลิง มาทางนี้แล้วเขาทุกคนเลย สีเขานี่ไปป้าเวทหาย ยันทางมันยะแล้วก็เลย มาแวะเอาเขานี้เอาไปป้าเว้นยันฝนลงลายก็ยันมันบ่ได้ ถ้ารถไปบ่ฮอดเกิดค้านออกเข้าไปกินคนเลย ว่าสีเข้าไก่แท้ อ่าเคยฮอดยามเลยเนาะ แล้วเหรอ จะแลบเท่ออกมาเห็นบ่ เออ ผมมันเอาเป่าเลอะมา นี่ เข้าทันสี่
ไม่ได้เกิดเล่นมาเลขนะบ้านได้เสือถ้วยเดียวนะ
โอ้
พอไงไม่ต้องเนี่ยแต่เออ
ยังต่อทุกคน เขายังว่าท่านสี่สี่ท่านได้แล้ว มื่นพอละ คนบ่มีบนอยู่ทยอยออกมาตามอยู่ตามเส้นทางคนนะ แต่ก้อนนี้ มันเป็นทีภาษาน้อยแถวนี้ เดี๋ยวนี้นะมันเป็นบ้านคนละ โอ้ กำลังสร้างไม้ก็มีนี่ แต่หลังคาบ่ โอ้ เป็นกรรมกรดีกว่า ยึกแล้ว เริ่มลุยแล้วบาทนี้ เบิ้งบาทนี้ทุกคนเอิด โอ้ เริ่มเฮาน้ำขี้ตมแล้วบาทนี้ <laughs> เบิ้งเงา โซเล่เรื่อง ยาสวนมันละ เสือแซวอยู่ โอ้ ฝนตกแล้วบัด ทั้งตกทั้งแดดฝนมานี้เนาะ ว้า
เห็นเพิ่งนะ
โอ้ มาหอทางก็จอดเถอะเขาลงให้ ลงหน้าครับ
หมดทางเพหน้าแล้วปะเนี่ย
ไปเฮ็ดไปเลยนะนะ
โก้เล็กควายนี่แหละ
เป็นคนเลยควาย
นะบ่ได้
แกแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่แล้วลูกไปเต้ก้อนละ
เออ เอาลงเรื่องโตดไปดูไปน้ำดู
ขอบใจหลายๆ
เออไปแบบนี้ไปตอดเฮายังบ่ทันฮอด ข้างห้อม มา มาแต่หายละ นอนแต่พูดว่า
ไปไปเช้าเลย
ไปเช้านี้ไปเพิ่มมาไว้แท้ซะ
กินหมูที่เพิ่ง
อ่าเพราะว่า เห็น อ๋อได้เห็น เอามาแต่เชล ฮะ คือตั้มโอ้ใหญ่บ่เชล โอ้
อ่ะ อืม
ท่านได้ตายอยู่
เออยัง
โอ้ มันทื่อในเรื่องจึงมีตายนี่
มันทับคอมันฮะมันยังมันยังมาทันตายเอามือเฮ้ยก็จะเบิ้ง
เธอจะเบิ่งนะ
สุริยาเบิ้ง
สี่ห้า
เออ
โอ้ ประมาณสักโล
จาก
โอ้บ่ตายเด้ โอ้หนักเติมเนาะคันสองสามโลเพ่นเด้ โอ้
ตายเนาะ
ยัง ทันตายเอามือเขาเบิ้งก่อนวะ
ยาบ่ตาย
แรงมาละ
เออ
นี่เขาว่าจะไปนอนมันนี่วะแล้ว
ไปผู้เดียววะ
บอกเขาเขาไม่เขา
เออ
เพิ่นให้คน
โอ๊ะมาหอม
เห็นอมเลย
เออให้โอม
หอมโทษโทษ
อยู่เชื่อตับเดี๋ยวสักลาง
ตามสีราง
เอ้า ตอนที่ลางก็ได้ได้เห็นเนาะ
เออไม่เห็น
มาลิ
ได้เลยได้ละ
ฮะ
ได้เลยได้ละ
กระจอนกระทือนิ้วไว้กระทือกระแตกระทือ
โอ้
มา เขาเรียกตื้อแหละเนี่ยนะ
โอ้
เวลาเห็นมัน
เออ
ชาวบ้านก็มาแต่หายทุกคนเลย เราได้เห็น ไม่เท้าเอาควายมือเอาโง่มือ เฮ้ยไปหุบมือแล้ววันนี้นะ
เออมันเห็นเลยเอามาปุกแต่หน้าอีกไปนอนคุณมาคุ้ม
โอ้ หมดได้นอน
บ่
มาทางซึ่งหาหน่อไม้ ไปแกงง่ายทุกคนเลยไม่แสนจักมันสิได้บ่ได้ ฮะ เน่เน่นะบักเบอร์ใหญ่ๆนะนะโอ้ เออเออเออนะเอาไปหักเอาหักเอายอดอ่อนมันเด้อ
ไม่เจ้าไหม
เออนี่นี่นี่
นี่นะ
เออยับไป เบอร์ใหญ่ๆนี่เด้
อันนี้นะ
เออ เอายอดอ่อนมันนะรับก่อน โอ้ยเออสงเงโยบ่นี่นะสงเงโยบ่นี่ มีเมนมีเมน กับกันจองทุกคน กับแกงหน่อไม้ ไปชิได้ ฮะ ไปด้าน โอ้
ซึ่งเพื่อนนะ
หาหน่อไม้หาหน่อไม้
หาน้อย
หาหน่อไม้ไปแกงใช่จะนั่ง โอ้ คงไปใช่คง ไปเถอะ ไปดิน โอ้ มาแต่หาหน่อไม้เขาได้แกงง่ายปะ โอ้ แต่
ดอกหนึ่ง
ตัวจะพอแก่
หน่อไม้แกงง่ายทาง ใช่ไหม หน่อไม้กระแสนนี่ทุกคนนี่ บ่ได้ โอ้ มานี่ก็รถค่าแล้วบ้านนี้ แกงวัยรุ่นไปทางไหนแกงวัยรุ่นนี่เออ นั่งลง
หนังลงแม่ หนังโกยเลยเนี่ย
หนังหนัง
เห็น เดินเห็นจำ
เอาเลยเลย
เอาเลยเลย
ฮอดเถียงไห้เรียบร้อยทุกคน โอ้ ฮอดกับปลาไทยน้อยเป็นเกิดใกล้
โอ้พี่ปอย
ปล่อยล่ะ
อย่าปล่อยมันได้ เนี่ยมันไปกินแตงฮะ
เป็ดน้อยเอง โอ้สอบฮอดเพนนะสิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวนี้ ก็ก็ก็
มันฮอดสิบสองแล้วมั้ง
ทางมันเนี้ย มาสวนมันคือเก่าทุกคนเลยนี่ ป่ามันก็เลย กำลังพอดีงามเลย มาฮอดแล้วก็เศร้าพักเศร้าแค่ทุกคน หาทางไฟเอ็ดยูเอ็ดกินกินข้าวง่ายทุกคน มาฮอดพอดีสิบเอ็ดสิบสองโมง หากินมานำทาง
เอาอีก
ไม้กระแสนน้อยเอาไม้แนงน้องเติม ตามเขาเบอร์
จับพอ ตดโดยบ่าวผู้ไทตำข้าวเบอร์ เสิร์ฟแกง หน่อไม้
มันใจเลย
นี่ บ่าวผู้ไทเพิ่นเอ็ด
น่าเอาไปเผาไฟ
อืม ไม่มักเล่แท้
เอาถ้วยมา ยอดผักก็ห้านี่ก้อยนี่ก้อย
ของอาตีอีแบะ อ๋ออีแบะ ผู้ชิมือก่อนหิว อีแบะ ไปหาหมู
หม้อเรียบร้อย
เบิ้ง
จังน้อยก็ได้กินแล้วบัด
เอามาเอามาช่วยนะ
ไม่อยาก
ซื้อกระเบื้องคนละจังซี่
เข้าไป
เอาพวกนี้มาซื้อ นะพวกนี้
ฟุดแล้วฟุดแล้วฟุดแล้ว
ไม่ฝนไม่ฝนแล้วไม่ฝนแล้ว
เอาแม่พักชะแงง ชะแงะ ชะแงะ
พี่น้องเห็นบ่ บอกผู้ไทยแปลงรถอยู่หน้าวาวไทยนะ <laughs>
นั่นแหละเหี้ยจะทาง
พ่อหนีแล้วนะ
นี่เหี้ยมันจึงควันเซอร์ กูว่าควันเซอร์สิ
อยู่ที่เป็น
เออ มาพี่กับควันมาพี่ ไปฟุ้นกับควันไปฟุ้นเลยนะนะ เออฮะฮะเคยไปเคยแล้ว
ไปคือกองก่อนแล้วมันจะมาแล้วจัง นี่เสียมังกรมันสิจืดหรือบ่จืด
กินนี่ไหม
กิน
ขมปะ
อืม
จืดนะ
จืด
อืม
พอโซ่
อืม
ขะล่อน
ร้อนมัน
คือแกงว่าไม้แล้วแหละ
เอาน้ำมันเสิร์ฟอ่ะนี่ เอาไปพักยอดพักนะ เชรถ คน
แล้วก็ขะล่อน มือแล้วเลย เออขับรถออกมานะ เห็นวอมแดง เนี่ย ก็ขับรถออกมานะเห็นวอมแดง ลุงคุณ
ไปบ้านโพน
ไปบ้านพ่อ
แกงลงไม้กระแซนมันนี่ เป็นตะกินแล้วบ้านนี้ตะมัน เตะมันมันเจ็บ ซิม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 
ใช่ไหมปุ๊บ อ่ะส่งเบอร์
ว้าว ฮ้อนฮ้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อน
พี่น้องฮ้อนพี่น้องฮ้อนพี่น้องไปมา อืม
มาโทรตังให้มันเจ็ดนะ
แล้วมันจะเห็นกินพวกกูนี่นะ
อะไรวะ
อืม โอ้ยสมพอดี บีบน้ำจะเลย
อืมหมด
กินกินน้ำตึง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 
มาทุกคน นี่ กินแกงหน่อไม้ ไปเลยนะ
หมูปิ้ง
โอ้ได้กินหมูปิ้งนี่ตัวนี้
เอามาตะวัดเด้อพี่น้อง
เพราะว่า เป็นยาคู่ว่าจะมาแต่วัด
เอามาตะวัดอันนี้นะ
แกงหน่อไม้คนมา แซ่บๆมากันมานี่
แกงนม
ข้าวเหนียวตวนทวนนี่แกงหน่อไม้กระแซนเชื่อหน่อไม้ เลี้ยงน้องนะ
บ่เชื่อเขาบอกเลย
มามา มามา อืม กับผักกระจองจี้ ผักกระจองกับแซ่บ กับผู้มักทุกคนเลย ผู้มักเลยแซ่บ มักกิน
ไข่นี่มัก
มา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 
มาผู้ไทยน้อยมากิน มันโม่ยปุ๊กองนะมันโม่ มันโม่ กล้องนะพี่น้องเห็นบ่มันโม่นะ มันเถอะนำ
อืมคือว่ากันนำ
กันดำน้ำ บ่แม่นกันฝนตก
แม่นว่าอืม
บ่แม่น
เดี๋ยว
จะนั่ง <laughs> อีปูจะเข้า อุ้ย อืม อืม อืมบ่เคยกินลูกไม้กระแสเลย
คือว่าบ่ขาย
บ่เคยกินลูกไม้กระแสเลย เนี่ยกะ
บ้านนี้ได้กินแล้วมันแซ่บนะ ห้าโง่นาที
ข้าวกิน กินข้าวกินน้ำก็ เออมาอะไร ข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยทุกคนนะหานอนพักผ่อนกันจังหน่อย ให้สวนมันคือเก้าทุกคนเลย โอ้สวนมันก็ได้ โอ้มื้อนี้แดดมื้อนี้นะคนเลยลมพัดเย็นกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อย พักผ่อนไปหา สีไปหาปักโกยต่อทุกคนในวันนี้โอ้ สวนโกยอยู่ หาบักโกยหาตาหาตัดปีน้ำ กลางสวนมัน รอบหาบักโกย บักโกยแล้วก็ ตัดปี ตัดปีก่อน ปีก็ซวยเลย โกยกำลังคง โกยตัวนี้ยังบ่ตึงตัวนี้ เราหาตัววีมัน ตัวมันตึงก็เคอนี่นี่ บักโกยก็แล้วเรียบร้อยคน โกยบักบ่ได้หลายเลยบักโกยสามสี่คืนตัวนี้สุขาคืน ห้าสี่ โกยก็ เสาะแล้วเรียบร้อยทุกคน นี่บ่าวไทยก็มาแล้วแต่ปีนไม่คืนได้หลายแล้วพ่อแล้วมาปีนคืน
ยังแล้ว
พ่อผมมาแล้วใช่
แล้ว
หืม
มาแล้วว่าว เดี๋ยวมา
แล้ว ปีนเมื่อคืนก็มีแล้ว เมื่อคืนก็ บ่าวไทยน้อยกับยาเพิ่นไปปิดกลับมา หดรถแล้วทุกคนเลย เมื่อคืนเข่งหนึ่งกับกระต้านหนึ่งกระยังหนึ่งกับโบเต็มครับ มาโกยน้ำ หัวชิเคอร์หัวชิไข่เนี่ยท่านนี้เอามาทุกคนเลยอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามนะครับชมมาตั้งต้นจนจบไปก่อนคลิปนี้ทุกคน มืออื่นมือฮือพอแล้วจะขึ้นป้าทุกคนเลย มื้อนี้อยู่ตามสวนมันก้อนมันนี่ โอ้ใช้ชีวิตอยู่ตามสวนมันมันนี่มาปิดมากินมาเคอไปขาย พอได้เงิน จ่ายทุกคนเลย